แล้วตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมยอดทองไทยก๋วยบางคอแหลมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ป.พีรพัฒน์ครับ
อยู่ที่ซอยกำนันแนนที่เดิม
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรา
พี่เพชรสมานแล้วก็พี่ๆอยู่ค่ายครับ
พวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ครับ 17 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอภูรพีเคยต่อยเขาไหม
ใช่ครับ ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษามา นิดหน่อยครับ
เขามวยสไตล์ไหน
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอภูมิรพี
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูไปเรื่อยๆครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วไปแก้ไขวุฒิเวทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ใช่ครับ ครับผม ล่าสุดต่อย123ครับ
ไหน
ที่นี่ครับ
วันนั้นเป็นไง
ต่อยกับแคนชัยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้น็อกครับ
ไปโดนอะไรวันนั้น
โดนขาครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงขาเขอ แข็งแรงนะ
แข็งแรงแล้ว
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่นะ 123วันนี้ต่อย 120โอ้ลงมาเยอะเลยวันนั้นปล่อยขึ้นไปเหรอ
123ครับ 120ครับ ใช่ครับ
วันนี้120เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินจุดห้าครับ
จุดห้าก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายยามเช้า
ครับผม
ร่างกายไฟนี้
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะคืนนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
ผมมากิโลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
27 28ไฟครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ชาวอุบลช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่พร้อมมาเอาชนะนะ
ครับผม ครับผม
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณครับ
ครับ